กี้ไปส่ง Shopee มาที่ เจ แอนด์ ที ฮะ สองกล่อง บังเอิญว่ากล้องแบตหมดใช้ไม่ได้ ก็ส่งเสร็จก็ถึงค่อยมาอัดได้ วันนี้ได้ความรู้ใหม่ครับว่า เอ่อ เจ แอนด์ ที มันมีระบบที่เชื่อมกับทาง Shopee อะนะ แล้วก็ เอ่อ ปิดระบบตอน สี่โมงตรง คือก่อนหน้านี้ไม่ ไม่เคยรู้เลย เพราะว่าจะส่งก่อน สี่โมง เมื่อกี้พอเข้าไปส่งเนี่ย คนใน ในร้านอ่ะ เยอะมาก แล้วน้องพนักงานเขาก็ถามว่ามีใครส่ง Shopee ไหม เหลืออีกสี่นาทีระบบจะปิด อ่า นั่นแปลว่ามันไม่เกี่ยวกับว่าขนส่งเขาตัดรอบตอน สี่โมง แล้วมีรถมารับเร็วหรือช้า ไม่เกี่ยวเลย เพราะว่าบางทีผมเคยเห็นว่ารถมารับ ห้าโมงเย็น แต่ว่ามันเกี่ยวกับว่าไอ้ระบบยิงเข้าไปใน Shopee เนี่ย มันปิดตอน สี่โมงเย็นนะฮะ อืม เพราะนั้นต้องส่งก่อน สี่โมงเย็นครับ ต้องส่งก่อน สี่โมงเย็น คือ สี่โมงหนึ่งนาทีก็ไม่ได้ละ ระบบเขาปิดนะฮะ เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นความรู้ใหม่เลยเนี่ย เพิ่ง เพิ่งรู้เมื่อกี้นี้เลยนะ ก็เลยเอามาคุยแบ่งปันกันไปละ